ฝันเห็นกระป๋องนม เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ สิ่งต่างๆรอบตัวท่านอาจจะมีความล่าช้านะครับ หรือว่ามองไม่เห็นนะครับคำตอบหรือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ความสำเร็จต่างๆนะครับ ท่านอาจจะต้องพยายามอย่างหนักนะครับ มาแล้วในอดีตนะครับ ในเรื่องงานนะครับ ท่านเองอาจจะไม่ค่อยชอบเปลี่ยนงานเท่าไหร่นักนะครับ ชอบที่จะทำงานไปนานๆเหมาะสำหรับงานราชการหรืองานพวกรัฐวิสาหกิจนะครับ น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ เรื่องงานก็อาจจะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ เรื่องงานอาจจะทำไปวันๆนะครับ เรื่องการเงินก็พอมีให้จับจ่ายใช้สอย แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับ เรื่องความรักนะครับ ก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นักนะครับ อาจจะมีเรื่องเบื่อๆหน่ายๆกันไปนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นความสมหวังเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับ สิ่งต่างๆที่ท่านวางแผนไว้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการจัดการหรือดำเนินการมากกว่าปกตินะครับ ท่านมีโอกาสนะครับ ได้ศึกษาหาความรู้ นะครับ หรือว่านะครับมีโอกาสได้เรียนต่อปริญญาโทนะครับหรือการเรียนรู้บางอย่างที่ช่วยให้งานของท่านดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การงานนะครับในระยะนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ แต่เป็นลักษณะงานที่ต้องมีการสั่งสมประสบการณ์นะครับ แล้วก็ท่านเองก็มีโอกาสที่จะได้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์นะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าผู้สูงอายุนะครับ ความรักนะครับในช่วงนี้ไม่ค่อยเด่นนักนะครับ หรือว่านะครับ คนมีคู่ก็มีความสัมพันธ์ค่อนข้างจืดชืดมากสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนคนโสดนะครับ ก็อาจจะเจอคนที่มีอายุมากกว่า 7 ปี 10 ปีนะครับ หรือมากกว่านะครับ เข้ามา ชอบท่านนะครับ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับในนี้ท่านอาจจะมีความวิตกกังวลนะครับหรือว่ามีความเครียดนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองของท่านนะครับ บางครั้งเนี่ยท่านเองอาจจะกล้าได้กล้าเสียนะครับหรือว่าเป็นขาเปไปสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีความสนใจในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนะครับหรือว่าลงทุนในเรื่องของหุ้นก็ได้นะครับ การงานในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นความก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับเราดูจากนะครับ ไพ่แบบนี้นะครับก็อาจจะสิ่งต่างๆนะครับอาจจะนิ่งๆนะครับในเรื่องของการงานนะครับท่านก็อาจจะได้มีการเรียนรู้เพิ่มเติมเพิ่มพูนทักษะนะครับที่ทำให้ท่านนะครับมีโอกาสเติบโตในสายงานของท่านนะครับในเรื่องการเงินนะครับสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็จะมี การหมุนเงินนะครับแต่ก็สามารถ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับความรักนะครับหากท่านที่เป็นโสดเลือกไพ่แบบนี้นะครับก็มีโอกาสพบรักนะครับจะกับนะครับคนมีบุคลิกดีนะครับมีความมั่นคงในชีวิต ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้ในนี้ท่านอาจจะรู้สึกสับสนนะครับมีความว้าวุ่นมีความกังวลใจมีความลังเลใจนะครับ ระวังนะครับท่านอาจจะคิดนู่นคิดนี่ มีไอเดียเต็มหัวไปหมดเลยนะครับบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะขาดสมาธิหรือว่าอาจจะใจร้อนจนเกินไปนะครับในตรงนี้ก็อาจจะเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ในอนาคตได้นะครับในเรื่องของความรักนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับตรงนี้อาจจะมีปัญหาความหึงหวงนะครับหรือว่าความไม่เชื่อใจในตัวคนรักนะครับท่านอาจจะสงสัยในตัวคนรักอาจจะมี เรื่องหวาดระแวงเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับคนรักของท่านอาจจะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะครับหรือว่ามีคนมาสนใจนะครับกับคนรักของท่านนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะประคอง ชีวิตคู่กันไปนะครับอันนี้ก็อย่าพยายามนะครับใส่ใจหรือจับผิดคนรักมากจนเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะเป็นชนวนให้เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในอนาคต หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข6หมายเลข9หมายเลข12และหมายเลข7ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข6หมายเลข7หมายเลข9และหมายเลข11